ครับ สวัสดีครับมาเจอกับผมอีกแล้วนะฮะมะเพชรยนต์นะฮะวันนี้นะครับก็ วันที่ 22 มกรานะฮะ 2565 นะครับ เวลาประมาณ เที่ยงนะฮะก็ ฝนตกนะฮะวันนี้ก็เสียงอาจจะ รบกวนนิดหน่อยนะครับผมวันนี้ก็ จะพามาชมนะครับรถสต็อกรถตู้นะฮะกับบริษัทเพชรยนต์ของเรานะฮะว่าจะมีนะครับ รถปีไหนบ้างนะฮะเกียร์ manual เกียร์ออโต้คันไหนบ้างที่น่าสนใจราคาประมาณเท่าไหร่ไมล์เท่าไหร่นะครับนะ ก่อนที่เราจะไปชมในส่วนของตัวนะครับรายละเอียดของเจ้าตัวรถตู้คอมพิวเตอร์นะครับ ก็รบกวนคุณผู้ชมที่เข้ามาดูแล้วนะฮะกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe และกดกระดิ่งนะฮะทางช่องของผมให้หน่อยนะฮะนะครับ เพื่อเป็นการแจ้งเตือนนะเวลาผมได้ลงคลิปใหม่นะครับผมลูกค้าจะได้ไม่พลาดในส่วนของการอัปเดตข้อมูลข่าวสารต่างๆของ ทางช่องของผมนะครับผมนะฮะขณะนี้เราอยู่ที่สำนักงานใหญ่นะฮะบริษัทเพชรยนต์นะครับ ซอยเสรีไทย 68 แยก 1 มีนบุรีกรุงเทพนะครับอาณาจักรรถมือ 2 ที่ใหญ่ที่สุดย่านมีนบุรีนะฮะแล้วก็รถตู้นะครับมีเยอะที่สุดเลยมีสต็อกนะครับประมาณ 30 กว่าคันเลยทีเดียวนะฮะกับบริษัทเพชรยนต์ของเรานะครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวเรามาชมคันแรกกันดีกว่านะฮะคันนี้นะฮะนะครับก็จะเป็นตัว Toyota Commuter นะครับ นะฮะ 3.0 นะครับ เกียร์แมนนวลนะครับคันนี้จะได้เป็นปีนะครับ 2014 นะครับไมล์วิ่งเพียงนะครับ 101,173 กิโลนะครับเป็นรถปี 2014 นะฮะ ราคานะครับเปิดเสนอขายอยู่ที่ 615,000 บาทนะครับเป็นรถปลดระวางนะฮะจากหน่วยงานนะฮะข้อดีของเขาก็คือนะครับจะ maintenance นะ service ตรงตามระยะเลยนะครับคันนี้นะฮะจะเป็นเบาะ3แถวนะครับเบาะหนังแล้วนะครับมีเครื่องเสียงติดมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับนะฮะรถปี 14 นะครับไมล์แท้นะฮะไมล์แท้เลยนะฮะลูกค้านะครับที่สนใจนะฮะออกรถตู้นะครับก็นะครับเครดิตดีนะฮะไม่มีประวัติล่าช้านะครับก็สามารถออกฟรีดาวน์ได้เลยนะครับนะฮะยังไงก็ติดต่อเข้ามาได้เลยที่เบอร์ 0843848404 นะครับมะเพชรยนต์นะครับ หรือว่าจะเข้ามาดูรถตัวจริงนะฮะได้ที่บริษัทของเราตั้งอยู่ที่ซอยเสรีไทย 68 แยก 1 มีนบุรีกรุงเทพนะครับเปิดบริการทุกวันนะฮะเวลา 9 โมงถึง 5 โมงครึ่งนะครับคันแรกนะฮะป้ายทะเบียนนี้เลยนะครับ ขอนกฮูกลอลิง 980 นะครับ ปี 14 นะฮะตัวเครื่อง 3.0 นะฮะปี 14 ราคาอยู่ที่ 615,000 บาทนะครับ ถ้าสนใจคันนี้ก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ นะฮะคันต่อมานะครับ เดี๋ยวมาดูกันเลยนะฮะคันต่อมานะครับ ป้ายทะเบียนฮอนฮูกนะฮะวอแหวน 7945 นะฮะคันนี้จะได้เป็นนะครับ Toyota Commuter นะครับ Commuter นะครับคันนี้จะได้เป็นตัวเครื่องดีเซลนะฮะเป็นรถปี 2000 เป็นปี 2015 นะฮะคันนี้นะครับ นะฮะราคาอยู่ที่ 629,000 บาทนะครับนะฮะ 629,000 บาทนะครับนะฮะไมล์ของเขาวิ่งเพียง 139,000 กิโลนะครับนะฮะ นะครับเป็นโฉม minor change แล้วด้วยนะครับเป็นไฟหน้านะครับ multi reflector หรือว่าไฟฮาโลเจนนะครับมีไฟตัดหมอกคู่หน้านะฮะกระจังหน้าจะเป็นโฉมกันดั้มนะครับนะฮะ ยางนะฮะจะเป็นยางกูดเยียนะฮะยางกูดเยียนะคันนี้นะครับผม นะฮะเป็นยางปี 2019 นะครับนี่นะครับเป็นล้อกระทะนะฮะ ภายในนะครับ นี่นะครับก็จะเป็นนี่นะครับไมล์นะครับ 139,000 กิโลนะครับเป็นเกียร์แมนนวลนะครับติดเครื่องเสียงมาให้เรียบร้อยแล้วก็เบาะนะครับ เบาะนะครับ นี่นะครับเป็นเบาะหนัง3แถวกึ่ง VIP นะฮะ นะครับนี้เลยนะครับสนใจติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับมาดูรถตัวจริงได้เลยนะฮะที่บริษัทของเรานะครับคันนี้นะฮะ 629,000 บาทนะครับไมล์ 130,000นะสนใจติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับแคปหน้าจอนะครับเข้ามาได้เลยนะครับนะคันต่อมานะครับ นี่เลยนะครับป้ายทะเบียนหอทุกคู่วอแหวน 4351 กรุงเทพมหานครนะครับนะคันนี้ นะครับ จะได้เป็นเกียร์แมนนวลนะครับเป็นเกียร์แมนนวลเหมือนกันนะฮะ นะครับ นะราคานะครับสนใจคันไหนนะราคายังไงติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับที่เบอร์ 084-384-8404 นะครับตัวโฉมกันด้ามเหมือนกันนะฮะคันต่อมานะครับป้ายทะเบียนฮอนฮูก936 นะครับนะครับเป็นรถปี 2014 นะครับไมล์ 87,000 นะครับเป็นตัวเครื่อง 3,000 นะครับราคาอยู่ที่ 615,000 บาทนะครับภายในจะเป็นสีเทานะครับติดม่านมาให้รอบคันนะฮะ เบาะหนัง3แถวนะครับไมล์ 87,000 นะครับคุณผู้ชมสนใจคันนี้ก็สามารถติดต่อได้เลยนะครับแคปหน้าจอเข้ามาได้เลยนะครับนะฮะ นะครับต่อมานะครับก็จะเป็นนะครับป้ายทะเบียนของทุกลูกวอแหวน 8207 นะกรุงเทพมหานครนะครับคันนี้จะได้รถปี 2016 นะครับ นะฮะปี 2016 ตัวเครื่อง 3.0 เกียร์ออโต้นะฮะราคาของเขาอยู่ที่ 670,000 บาทนะฮะ 670,000 บาทนะครับไมล์200,000นะครับเป็นเกียร์ออโต้นะครับตัวเครื่องเกียร์นะครับ ตัวเดียวกับตัว Fortuner เลยนะครับเป็นพวงมาลัย แอร์แบ็กคู่หน้านะครับไมล์ 23,440 กิโลนะครับเกียร์ออโต้นะครับนะติดเครื่องเสียงมาให้เรียบร้อยนะครับ ในส่วนของตัว เดี๋ยวเราไปดูนะครับภายในว่าจะเป็นยังไงนะครับคันนี้จะได้เป็นล้อแม็กมาให้ด้วยนะฮะขอบ 15 นะฮะเป็นยาง Bridgestone นะครับผม นี่สวยๆอย่างนี้เลยนะครับ นะฮะภายในจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ นี่นะครับในส่วนของภายในเป็นเบาะสีเทากึ่ง VIP นะครับเป็นเบาะ3แถวอย่างนี้เลยนะครับ มีในส่วนของเคาน์เตอร์มานะฮะนะครับแล้วก็ นี่นะครับภายในนะครับสวยๆอย่างนี้เลยนะครับรถมือเดียวนะครับสภาพ นะครับบอกได้เลยนะครับสภาพนะครับลูกค้าได้ไปนะครับ สวยงามแน่นอนไม่ต้องเอาไปทำอะไรนะฮะตรงปกแน่นอนนะครับ ตรงนี้นะครับ นี่นะครับไฟห้องโดยสารมีมาให้นะครับในส่วนของเพดานเดิมๆนะฮะยังไม่แต่งให้นะครับผมตรงนี้นะครับถ้าลูกค้าอยากได้แบบตกแต่งนะครับแจ้งมาได้เลยนะครับเราติดม่านมาให้รอบคันเลยทีเดียวนะครับนะฮะเป็นเบาะหนังสวยๆอย่างนี้เลยนะฮะ นะครับรายละเอียดตัวรถเดิมๆนะฮะเป็นรถปลดระวางนะครับทางหน่วยงานข้าราชการนะครับนะเข้ามานะครับรถตู้ของเราบอกได้เลยสวยมากๆนะสวยทุกคันเดิมทุกคันไม่มีประวัติชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะครับคันต่อมานะครับป้ายทะเบียนหอทุกคู่รอลิง931นะฮะ นะครับคันนี้นะครับเป็นรถปี 2014 นะครับ ไมล์เพียง 113,967 กิโลนะครับราคาอยู่ที่ 615,000 บาทนะฮะ ลูกค้าเครดิตดีนะครับฟรีดาวน์นะฮะได้เลยนะครับพออยู่ประมาณ 13,000 นะครับนะสนใจนะติดต่อเข้ามาได้เลยนะฮะนะครับช่วงนี้ก็ปลดล็อกหมดแล้วนะครับใช้ ในครอบครัวนะครับใช้รับส่งคนงานนะฮะได้หมดเลยนะครับ นะฮะยังไงนะฮะก็ติดต่อเข้ามาที่เบอร์ 0843848404 นะครับมะเพชรยนต์นะครับ นะฮะรถตู้บอกได้เลยว่ามีเยอะมากนะฮะ นะครับกับบริษัทเพชรยนต์ของเรานะครับ นะเป็นรถนะครับปี 14 ถึง 16 นะครับ นะมีหมดเลยนะครับประมาณ 30 คันนะครับนะสนใจติดต่อเข้ามาดูรถตัวจริงนะฮะที่บริษัทของเราได้เลยนะครับ วันนี้นะครับก่อนจากกันนะครับก็รบกวนคุณผู้ชมกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe และกดกระดิ่งทางช่องของผมให้ด้วยนะฮะ เพื่อเป็นการนะครับอัปเดตข้อมูลนะครับลูกค้าจะได้ไม่พลาดในส่วนของการ นะครับ ในวันที่ผมได้ลงคลิปใหม่จะได้ไม่พลาดตรงนี้นะครับส่วนวันนี้นะครับผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยนะครับยังไงเดี๋ยวเรามาเจอกันนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมนะครับ สวัสดีครับ